หลายวันก่อน นาลีถามชาลีว่า มีใบเลื่อยเก่า จากเลื่อยมือบ้างไหม อยากได้มาทำเครื่อง ถากหญ้า เห็นใน YouTube เขาทำเครื่องถากหญ้า โดยที่ไม่ต้องก้มไปถอนหญ้า แล้วถ้า ใช้ใบเลื่อย น่าจะดีกว่า เพราะว่าใน YouTube เขาใช้เหล็กแบน ซึ่งต้องไปรับให้คม ถ้าเป็นใบเลื่อย มีซี่เลื่อยอยู่แล้ว น่าจะดี เราสองคนวันนี้เราสองคนจึงไปหา ต้นกระถิน เพื่อจะมาทำด้ามเครื่องถากหญ้า ทีแรกชาลีคิดว่าจะใช้หินเจีย ปอกเปลือก นึกได้ว่าเรามีเครื่องมือที่ดีกว่า เลยเอามาให้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ สองตัวที่กำลังทำงานอยู่ คือฟักแฟงกับจูน ฟักแฟงคือตัวขวามือ จูนคือตัวซ้ายมือ เราคิดช้าไปอันที่จริง ถ้าเราคิดได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เราเอาต้นกระถินมาทิ้งไว้ให้เขาตลอดคืนเขาจะทำงานได้ดีกว่านี้ พอก๊อปปี้เห็นนะครับก๊อปปี้คือตัวขวา เห็นเข้าก็มาขอแจมด้วย พอก๊อปปี้มาแจม แอนดาก็มาขอแจมด้วย ขอทำงานด้วย นะครับ แล้ว โผล่มาอีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นปีใหม่ นะครับ น่าจะเป็นปีใหม่แต่เห็นไม่ชัด นะครับสองตัวกำลังช่วยกันทำงาน เวลาผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ อันนี้ ได้ปอกเปลือกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าถ้าเรานึกได้เราให้เขาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็น่าจะดี ตอนนี้เราก็จะกำลังจะ ติดใบเลื่อยเข้า นะครับ ติดแล้วครับ ผมบาก ไม้ไว้เป็นร่องนิดนึงเพื่อจะให้ยัน นะครับ แล้วก็เจาะขันน็อตไป มีรูอยู่มี ใบเลื่อยมีรูอยู่สองรู แต่เราคิดว่า มันมีบากยันที่ไม้อยู่แล้ว น่าจะใช้งานได้ดี ตอนนี้ นาลีกำลังทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้ ปรากฏว่า น็อตตัวเดียวกับที่บากไม่อยู่ครับ ใบเลื่อยพลิก ชาลีเลย มาดัดแปลงใหม่ เพิ่มน็อตเข้าไปอีกตัวหนึ่งที่ใบเลื่อยซึ่งมีสองรูอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เอามาทดลองใช้อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ได้ผลครับ รอบนี้ได้ผล ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องนั่งลง ไม่ต้องนั่งลง เป็นคือยืนแล้วขูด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  นะครับไม่ต้องนั่งลงแล้วเอามีดถากหรือว่า ใช้จอบก็ได้นะครับแต่จอบจะหนัก ใช้ เครื่องถากแบบนี้เบาแรงกว่า เราสองคน DIY นะครับคือได้ความคิดจาก YouTube มา แล้วก็มาดัดแปลง นะครับดัดแปลง เปลี่ยนใบจากเหล็กธรรมดา มาเป็นใบเลื่อย มาเป็นใบเลื่อยไม่ต้องรับคมเพราะว่าเขามีซี่มี เลื่อยมีซี่เลื่อยนะครับมีฟันเลื่อยอยู่แล้ว อีกหลายวันนี้นาลีคงสนุกกับการถากหญ้าครับ